ก่อนจะไปดูฝากกดติดตามด้วยนะ
แต่ถ้าใครอยากดูแบบไม่ต้องรอก็สมัครสมาชิกไว้ และจะมีตอนรับสำหรับสมาชิกทุกวันอาทิตย์ด้วย
พร้อมจะไปดูการ์ตูนกาวหรือยัง
เราพร้อมจะลุยกันมานานแล้ว
นักเรียนทั้งหมดทำความเคารพ สวัสดีค่ะคุณครู
สวัสดีครับคุณครู
สวัสดีค่ะคุณครู
สวัสดีค่ะคุณครู
อะไร
โยงเมื่อกี้เองบอกว่าสวัสดีค่ะคุณครูเหรอทำไมไม่พูดพร้อมพวกเราว่าเราเป็นผู้ชาย
เบื่อแล้วอยากเปลี่ยนบรรยากาศบ้าง พูดอยู่แต่เดิมๆสวัสดีครับ สวัสดีครับ กูอยากสวัสดีค่ะบ้าง
แต่เสียงแกไม่ให้เลยนะ
สวัสดีค่ะคุณครู เสียงเซ็กซี่จะตาย
โอ้
เอาละยอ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 
ยอยอนั่นเขาใช้กับสัตว์ครับคุณครู
ก็ใช่ไง
เอา
เอาละวันนี้ก็เป็นกิจกรรมกลางแจ้งวิชาพละ
เราพร้อมจะลุยกันมานานแล้วอยากเล่นเป่ากบครับหนูอยากเล่นหมากเก็บ
อยากดีดลูกแก้ว
ผมอยากเล่นกระโดดยาง
ผมอยากเล่นสเก็ตน้ำแข็ง
ผมอยากนั่งเฉยๆครับ
จัดไปเล่นใครเล่นมันนะแต่เอาไว้ชาติหน้าส่วนชาตินี้เดี๋ยวมาเล่นที่ครูจะให้เล่นก่อน
มันต้องชาติหน้าเลยแหละครับแค่โตก็เล่นได้แล้วมั้ง
ครูว่าพวกเธอคงอยู่ไม่ถึงโตหรอกโดยเฉพาะเด็กชายยงศักดิ์
เอาเกี่ยวอะไรกับผมเนี่ย
เอาละกิจกรรมที่ครูจะให้เล่นนะครูคัดสรรมาอย่างดีมาจากเกมการเล่นของญี่ปุ่น
ว้าวญี่ปุ่นเลยเหรอครูรอยเคยไปเหรอครับ
ก็สมัยเด็กๆ
โหสมัยเด็กๆครูรอยเคยไปญี่ปุ่น
เฮ้เคยดูทีวีอ่าอย่าถามมาก
สมัยนั้นมีทีวีด้วยเหรอวะ
ทุกคนมองมาที่กล่องโชคดีใบนี้
กล่องโชคดีว่ะ มักง่ายมักง่ายเนาะ
มันจะโชคดีแบบใดเราจะได้เล่นอะไรกันเนี่ย
อาจจะเป็นแบบว่ากล่องโชคดีถ้าหยิบได้ของมีค่าก็ได้ไปเลย
เสียใจด้วยครูจนไม่มีการเล่นอะไรแบบนั้นหรอก
เฮ้ยหรือว่า
ถูกต้องเด็กชายจอศักดิ์
ยัง
ก็อย่างที่เด็กชายจอศักดิ์พูดนะนะมันเป็นเกมเชื่อมความสัมพันธ์
ก็บอกว่ายัง
การเล่นแบบนี้ในภาษาญี่ปุ่นเขาเรียกว่าอาโรโรโปเจ
ฮะอะไรนะฟังไม่ทันครับ
ซาซิเมบารุ
ไม่เหมือนเมื่อกี้เลย
ไม่เหมือนตรงไหนเอาล่ะวิธีการเล่นก็ง่ายๆอย่างที่เด็กชายจอศักดิ์พูด
ผมยังไม่ได้พูด
ดูครูเขาจะเอ็นดูเองเป็นพิเศษนะไอ้จอร์จ
อีหยังวะ
ในกล่องใบนี้ครูจะใส่ม้วนกระดาษเอาไว้ยี่สิบใบ
ทำอย่างกับว่าจับทหาร
ไม่เหมือนหรอกแล้วในแต่ละใบนะครูก็จะเขียนสิ่งของบางอย่างเอาไว้ไม่เหมือนกันไม่ซ้ำกันเลยครูจะให้พวกเธอนะมาหยิบกันคนละครั้งนะคนละใบเสร็จแล้วพอเปิดได้เจออะไรนะก็ต้องหาของสิ่งนั้นมาให้ครู
ชักจะสนุกขึ้นมาแล้วสิ
ระหว่างหาของข้าจะแอบวิ่งไปร้านของชำหน้าหมู่บ้านไปซื้อหนมกิน
ครูได้ยินนะพอพวกเธอหยิบกันไปคนละใบแล้วเนี่ยครูจะให้ออกตัวพร้อมกันใครได้ของที่ต้องการมาก่อนเอามาส่งครูก่อนคนนั้นชนะ
เฮ้ยส่งก่อนชนะเรื่องความเร็วเป็นของเรา
ไอ้กล้ามเองนะช้าที่สุดในกลุ่มแล้ว
ครูคะถ้าเกิดว่าชนะได้อะไรแพ้ได้อะไร
เอาละพร้อมหรือยัง
เอาเฮ้ยนี่ครูไม่ได้เตรียมของรางวัลไว้ให้เลยนี่หว่า
อ่างั้นชนะครูให้เกรดสี่วิชาพละ
ถ้าแพ้
เกรดสาม
เกรดสามเฮ้ยก็ได้อยู่นะอยู่เฉยๆดีกว่าว่ะอยู่เฉยๆก็ได้เกรดสามแล้ว
โอ้ยงศักดิ์พูดได้ถูกต้องเอางี้ดีกว่าถ้าแพ้เกรดศูนย์
อยู่ดีๆไม่ชอบไก่เอ้ยไก่
ดีใจออกนอกหน้าไปหน่อย เฮ้ยงั้นไม่ได้การแล้ว เกมนี้ต้องเอาจริง ชนะได้เกรดสี่แพ้ติดศูนย์
และที่สำคัญนะถ้าใครได้อะไรไปเนี่ยอย่าบอกคนอื่นเด็ดขาดจนกว่าจะมาส่งครูแล้ว
ทำไมล่ะครับทำไมบอกไม่ได้
เอานี่ก็เพื่อตัวของพวกเธอเองถ้าสมมติคนอื่นรู้ว่าเธออยากจะหาอะไรแล้วโดนขัดขวางล่ะ
ไอ้ยะจริงๆด้วยเออคุณครูพูดได้ถูกต้อง
ก็อย่างที่เด็กชายจอศักดิ์พูดนั่นแหละ
ผมไม่ได้พูด
ไอ้จอร์จเองโคตรฉลาดเลยว่ะ
ไม่ต้องมายุ่งกับกู
อามาคนแรกเด็กชายกล้ามศักดิ์
ศพแรกไปแล้วไปหยิบกระดาษไม่ได้ไปกู้ระเบิด
เอาล่ะค่อยๆล้วงนะเดี๋ยวกล่องพัง
ครูครับรูมันเล็กเกินไปผมใส่แขนไม่เข้า
แล้วจะใส่มาทั้งแขนทำไมล่ะใช้มือล้วงก็พอแล้ว
จริงด้วยครับโอ้โหครูโคตรฉลาดเลย
ครูไม่ได้ฉลาดหรอกต้องขอบใจเด็กชายจอศักดิ์
ให้จอร์จขอบใจมากเพื่อนยังไม่ได้ทำอะไรเลยโอ้โหว้าวนี่เหรอของที่ผมต้องหา
เฮ้ยกล้ามได้อะไร
ได้ไก่ชน
เอาก็บอกว่าอย่าไปบอกคนอื่น
อุ๊ยโทษทีครับผมคนใจง่ายเดี๋ยวจะไปขโมยไก่บ้านไอ้จอร์จขอบใจมากจอร์จ
งามไส้แต่มันบอกเป้าหมายมาอย่างนี้ก็ซวยแล้วล่ะเดี๋ยวพวกเราช่วยขัดแข้งขัดขามันหน่อย
ค่าจ้างคนละห้าบาททำไงก็ได้ไม่ให้มันไปเอาไก่บ้านข้า
อย่างก็ว่ามีเวลาจะทำกันนะนะคนอื่นก็ต้องไปหาของเหมือนกัน
ไหนๆก็พูดถึงไก่แล้วคนต่อไปเด็กชายโยงศักดิ์
งงอะไรก็พ่อเองชื่อไก่ไง
ครูก็เอากับเขาด้วยเว้ยได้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 
เป็นไงดูสีหน้าไม่ค่อยสู้ดีเลยนะ
คนที่โง่ที่สุดในสายตาเราใครวะใครโง่ที่สุดแล้วถ้าพามันมานี่จะโดนมันโกรธไหมเนี่ยงามไส้นี่มันเกมทำลายมิตรภาพนี่หว่าต้องเลือกใครสักคนที่มันจะไม่โกรธเราแต่ใครวะที่จะไม่โกรธเนี่ยพามาแล้วบอกว่าเป็นคนโง่ที่สุด
อะไรวะเนี่ย
ได้อะไรฮะขาวศักดิ์แต่ไม่ต้องบอกครูนะ
ครูครับใครเป็นคนเขียน
ก็ให้ทุกคนในหมู่บ้านช่วยกันเขียนขึ้นมา
ไอ้ยะถึงว่ามีของแบบนี้ด้วยตามหาคนที่เกลียดที่สุดคนที่เกลียดที่สุดตายแล้วเกมทำลายมิตรภาพ
นี่ก็สีหน้าไม่สู้ดีอีกคนแล้วจอศักดิ์
โอ้พระสงฆ์องค์เจ้าตามหาคนที่ตัวเหม็นที่สุด ครูร้อยอะไรเนี่ย
ฮะอะไรอะไรได้อะไรเหรอ
อุ๊ยบอกไม่ได้ใครว่าคนที่ตัวเหม็นที่สุดเลือกใครมาสักคนนี่เหมือนเอาเขามาประจานเลยนะเนี่ยโดนเลิกคบแน่ๆ
สีหน้าแช่มชื่นสดใสน่าจะได้ใบดี
นี่หรือคือกล่องโชคดี
เธอได้อะไรล่ะ
ครูรอยอย่ามาหลอกขามตามหาคนที่คุณแอบชอบใครวะถ้าจะพูดถึงคนที่เราแอบชอบมากที่สุดก็ตัวเราเองนี่แหละแอบชอบมานานแล้วด้วย
มันก็คือการหลงตัวเองนั่นแหละ
ฮะครูได้ยินเหรอ
คิดซะดังขนาดนี้ใครก็ได้ยิน
งั้นผมเอาตัวเองมาส่งได้ไหมครับผมแอบชอบตัวเอง
ไม่ได้เว้ยต้องหาคนอื่นมาไปเลย
อะไรเนี่ยครูรอยเทียกล้ามนะได้ไก่ง่ายง่าย
นี่เธอยังโชคดีนะเด็กชายโกรธศักดิ์มีบางใบนะเขียนว่าใต้ถุนบ้านด้วย
ใต้ถุนบ้านให้เอาใต้ถุนบ้านมาส่งเหรอมันเอามาไงวะเนี่ย
เออแล้วก็มีใบหนึ่งครูเขียนเองแต่ไม่น่ามีใครจับได้ก็คือให้ไปเอาตัวเจ้าอาวาสมา
เออผมเชื่อแล้วครับถือว่าใบของผมนี่ยังดีจริงๆคนที่แอบชอบเอาใครมาดีล่ะ
เอาล่ะได้ทุกคนแล้วนะ พร้อมหรือยัง
เราพร้อมจะลุยกันมานานแล้ว
ดีมาก การแข่งขันจะเริ่มในอีก สาม สอง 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 สอง
สักทีเหอะครูลุ้นฉี่จะแตกแล้วเนี่ย
สองครึ่ง สองหน่อยนะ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 
ข้าวเหนียวติดฟันล่ะครู
หนึ่งไปได้
เย้ฮุเล่ฮุเล่อ้าวทำไมมีกูตะโกนคนเดียว
เฮ้ยพวกเองจะไปไหนกันจะไปหยุดยั้งไอ้กล้ามไม่ให้ไปเอาไก่
ข้าจะไปตามหาเอ่อสิ่งที่เขียนไว้ในกระดาษ
โหแต่ละคนนี่เป้าหมายแน่วแน่มากเลยไอ้โกรนไปหาอะไร
ตามหาโอพระสงฆ์จะพูดว่าไงดีวะจอร์จก่อนจะไปห้ามไอ้กล้ามนะหาของที่ตัวเองต้องการก่อนไหมเกรดซีเลยนะเว้ยเกรดซีโอ้โหใจหนึ่งมันก็อยากจะได้นะแต่ว่าอีกใจหนึ่งเอ๊ะเกรดซีก็ได้วะ เฮ้ยจะว่าไปแล้วตามหาคนที่ตัวเหม็นที่สุดใช้โกรนเป็นเหยื่อก็ได้นี่มันคงจะไม่ว่าอะไรหรอกมั้งยังไงเกรดสีก็สำคัญกว่าแล้วถึงเวลานั้นค่อยขอโทษมันทีหลังเอาล่ะและนี่ก็คือคนที่ตัวเหม็นที่สุดในความคิดเอาไปส่งครู เฮ้ยจะว่าไปแล้วคนที่เราแอบชอบใช้ไอ้จอร์จไปก่อนก็ได้นี่หว่าไอ้จอร์จมันก็คงจะรู้แหละว่าเป็นแค่เกมเอาไปมันคงไม่คิดอะไรมากหรอกคนที่แอบชอบก็คือไอ้จอร์จนั่นเองเอาละเอามาไปส่งครูเดี๋ยวตกลงกับมันก่อนดีกว่าโกรธเพื่อนรักว้าเฮ้ยพูดเหมือนกันเลยเราสองคนใจตรงกันนะเนี่ย
จอร์จเพื่อนรักว้าวเฮ้ยพูดเหมือนกันเลยเราสองคนใจตรงกันนะเนี่ย
มันเป็นอะไรกันวะนะ
เหมือนคู่แฝดตั้งแต่กำเนิด
หรือไม่ก็มีแผนร้ายร่วมกัน
เฮ้ยจอร์จไปกับข้าหน่อยได้ปะเองคือของที่ข้าตามหาไอ้ยะเพื่อนเหมือนกันเลยเองก็คือของที่ข้าตามหาเช่นกันโอ้จริงเหรอช่างบังเอิญดีแท้ได้อะไรล่ะกูไม่บอก ครูขอห้ามบอกแต่เอาเป็นว่าดีแล้วกันเออเองคือของที่ข้าตามหาเว้ยคือของมีค่าที่สุดในชีวิตตอนนี้ปานนั้นเชียวเหมือนกันเลยเพื่อน
มันพูดอย่างกับว่าจับสลากได้หาเทวดายังไงอย่างนั้น
ไม่ใช่ก็ใกล้เคียงอะโยง
เฮ้ยถ้าเกิดว่าจับได้เทวดาทำไมไม่มาชวนข้าวะ
ไม่เอาโกรนเหมาะสมกว่าโอ้จอร์จเพื่อนรัก I love you งั้นเอาเป็นว่าเราไปด้วยกันนะเพราะว่าเราแต่ละคนเนี่ยตามหาซึ่งกันและกันใช่ไหมถั่วต้มและเพื่อนไปเราชนะแน่ๆ
เฮ้ยไอ้ขาวอย่าไปยอมเองได้อะไรวะขาว
เออของที่ได้มันก็ประมาณว่าเป็นสิ่งมีชีวิตน่ะเป็นคน
เป็นคนเหรอเฮ้ยเป็นข้าได้เปล่าข้าได้ไหมข้าจะได้ยืมตัวเองด้วยเป็นของที่ต้องการเหมือนกัน
อ่ะจริงดิได้เป็นตัวคนเหมือนกันเหรอ
ไม่อยากจะบอกคำสั่งที่ได้คือตามหาตัวคนที่โง่ที่สุดไปในเมื่อเป็นเวลาเร่งด่วนอย่างนี้ก็ยืมตัวไอ้ขาวไปก่อนละกันมันคงไม่ว่าอะไรหรอกมั้งขอโทษนะเพื่อนไปเป็นคนที่โง่ที่สุดของข้าซะ
พอดีเลยโยงนี่แหละน่าจะเหมาะสมแล้วกลายเป็นคนที่ข้าเกลียดที่สุดซะหวังว่ามันจะไม่โกรธแล้วนะว่าแต่มันได้อะไรวะนะ
เฮ้ยเอาเป็นว่าเราสองคนจับคู่กันไปเลยเนาะ
ตามนั้นเลยเพื่อนอย่าให้ยอมแพ้พวกมันลุย
ให้ไอ้โกรนไอ้พวกนี้ก็จับคู่กันงั้นมันก็อยู่ที่ความเร็วแล้วล่ะจอร์จใช้ท่าไม่ตายเลยไม่มี
เอาละไหนดูซิคู่แรกที่มาถึงใคร
ผมครับคุณครูผมได้ไก่มันไปเอาไก่บ้านข้ามาจริงๆด้วย
เฮ้มเออใช้ได้ใช้ได้เอามาต้มกินกัน
นั่นมันไก่ผม
ไก่นั่นพ่อกู
เด็กหญิงจ๋าล่ะได้อะไรทำไมมามือเปล่า
ใบที่หนูจับได้ก็คือหาตัวกินไก่มาค่ะ
ตัวกินไก่
ตัวกินไก่แล้วไหนล่ะก็แกไงไอ้กล้ามขโมยไก่เข้ามาเพื่อที่จะกินใช่ไหมนี่แหละตัวกินไก่เลยวิ่งตามซะเลยฮะถึงว่าวิ่งตามตลอดเลยแล้วก็ไม่ห้ามซะด้วยตอนเอาไก่มาที่แท้ต้องการตัวกินไก่แต่นั่นมันหมายถึงตัวเงินตัวทองเปล่าวะ
เด็กหญิงจ๋าก็ผ่านเหมือนกันอาทีนี้ใครต่อไป
ผมเองครับ
เด็กชายโกรนศักดิ์ไหนได้แล้วเหรอตัวคนที่เธอแอบชอบน่ะ
อะไรนะกรนเองได้อะไรนะได้ตามหาคนที่แอบชอบว่ะขอบใจมากนะเพื่อน
อุ้ยตายนี่พวกเธอเป็นแนวนี้กันหรอกเหรอ
ไม่ใช่ผมนึกว่ามันหมายถึงตามหาเทวดาอะไรอย่างนี้
แหมจอร์จคิดว่าตัวเองเป็นเทวดาจริงๆด้วยสินะ
เป็นเทพเทพจอร์จ
อ่าเด็กชายโกรนถือว่าประสบความสำเร็จเอาตัวคนที่แอบชอบมาได้
ต่อไปนี้จะเดินไปไหนต้องมือปิดตูดไว้
แล้วเด็กชายจอร์จศักดิ์ล่ะได้ไหม
โอ้ยได้ครับผมก็ได้มาเหมือนกันนี่ไงไอ้โกรนนี่ไงได้อะไรวะเพื่อนไอ้คนที่ตัวเหม็นที่สุด ขอบใจมากนะไอ้คนที่ตัวเหม็นที่สุดไอ้จอร์ดโอ้โหข้าอุตส่าห์ให้เป็นคนที่แอบชอบเลยนะเว้ยก็เหมือนกันนี่อุตส่าห์ให้เป็นคนตัวเหม็นเลยนะ
เฮ้ยไปต่อยกันหลังโรงเรียนเลย
ว่าแต่เขาต่อไปใคร
ผมได้มาแล้วครับคุณครูได้มาแล้ว
ได้อะไรล่ะ
นี่ไงผมได้คนที่โง่ที่สุดมาด้วย
โอ้ไอ้โยงนี่เองเห็นว่าข้าเป็นคนที่โง่ที่สุดเหรอวะ
มันเป็นเวลาฉุกละหุกไว้กระดาษมันสั่งมาข้าไม่ได้คิดว่าเองโง่ที่สุดจริงๆหรอกเอาน่าอย่าโกรธกันเลยนะมันก็เป็นแค่เกม
ถ้าคนเรามันไม่ได้คิดอะไรจริงๆมันไม่เลือกเธอหรอกขาว
เอ้าครูนี่ยุแยงตะแคงรั่ว
เออไม่เป็นไรข้าก็ได้เหมือนกันไว้เพื่อน
เด็กชายขาวได้อะไร
ผมได้คนที่เกลียดที่สุดครับ
ขาว
เฮ้ยโยงมันก็เป็นแค่เกม
พอกันคนที่โง่ที่สุดกับคนที่เกลียดที่สุดมายืนด้วยกันคนเราเนี่ยนะถ้ามันไม่คิดอะไรมันไม่ทำแบบนี้หรอกที่มันทำแบบนี้แปลว่าคิด เอาล่ะจบเกมเชื่อมสัมพันธ์แต่เพียงเท่านี้รักกันมากๆนะรักกันนานๆ